Triflow เป็นเครื่องบริหารปอดชนิดควบคุมการไหลเข้าของอากาศ หลักการคือกระตุ้นให้ผู้ฝึกสามารถสูดหายใจเข้าแรงๆ จนลูกบอลลอยขึ้นสูงสุด และลอยค้างได้นานที่สุด เพื่อให้ได้ปริมาตรอากาศเข้าปอดอย่างเต็มที่ ลักษณะอุปกรณ์เป็นกระบอกเชื่อมติดกัน 3 กระบอก ภายในมีลูกบอลบรรจุ 3 ลูก ที่ปลายของเครื่องแต่ละช่องจะมีตัวเลขแสดง 600 900 และ 1,200 ซีซีต่อวินาที วิธีการใช้งานต่อปากคาบเข้ากับท่อหายใจและตัวเครื่องค่ะ ประโยชน์ในการใช้เครื่องบริหารปอดชนิด triflow ช่วยเพิ่มปริมาตรปอด เพิ่มการระบายอากาศ เพิ่มการแลกเปลี่ยนก๊าซ ทำให้เกิดรูปแบบการหายใจที่ถูกต้อง กระตุ้นให้ปอดขยายตัวมากขึ้น ส่งผลให้เสมหะถูกขับออกมาได้ง่ายค่ะ วิธีการฝึกหายใจด้วย triflow ผู้ฝึกลุกนั่งหรือไขหัวเตียงให้สูงขึ้น ถือ triflow ให้ตั้งขึ้นอยู่ในระดับสายตา หันเข้าหาลำตัว จากนั้นอมปากคาบไว้ในปาก ปิดริมฝีปากให้แนบสนิทค่ะ หายใจเข้าออกปกติเพื่อให้คุ้นเคยกับเครื่องก่อน จากนั้นให้ดูดช้าๆ และลึกๆ หายใจค้างไว้นานเท่าที่จะทำได้ อย่างน้อย 5 วินาที แล้วจึงปล่อยลมหายใจออก พักประมาณ 2-3 วินาที แล้วจึงเริ่มต้นใหม่ ควรฝึกบริหารการหายใจ 5-10 ครั้งต่อชั่วโมงในช่วงเวลาที่ว่าง เพื่อให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของปอดให้ดีขึ้น ข้อห้ามในการฝึกการหายใจโดยใช้เครื่อง triflow ผู้ป่วยที่มีภาวะลมในช่องเยื่อหุ้มปอด ผู้ที่มีภาวะหลอดเลือดแดงปอดอุดตัน และผู้ที่มีภาวะหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยควรได้รับการฝึกใช้ triflow อย่างถูกต้องจากนักกายภาพบำบัดค่ะ การทำความสะอาด triflow สามารถดึงท่อออกมาและล้างทำความสะอาดได้ ซับทิชชู่ให้แห้ง ใส่ท่อกลับและห่อทิชชู่เก็บไว้